มาแล้ว Suarez อุ้ยอุ้ย โอ้โห ID FIFA 4 Shop by โอ๊ตบริการรับซื้อรับขาย ID FIFA Online 4 มีทั้ง M ล้วนทีมพร้อมเล่นของใหม่อัปเดตตลอด ปลอดภัยที่นี่ที่เดียวไม่มีโกงอย่างแน่นอนครับสำหรับใครที่ไม่มีเวลาว่างทางร้านก็สามารถ on เวลาให้ได้ด้วย มีบริการรับดึงนักเตะขายาก และที่สำคัญมีบริการโอน M ราคาถูกอีกด้วย เอาละครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องเส้นสนามด้วยแล้วก็สวัสดี YouTube ทุกๆท่านเลยนะฮะเราวันนี้เราก็จะมาอยู่กับการแบบว่าบวก9หลุยส์ Suarez นะฮะแต่ก่อนอื่นเนี่ยใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยละกันนะครับเพราะว่าคลิปนี้เนี่ยต้องขอบคุณเสียปันด้วยนะครับในการ donate มาเพื่อให้เราตีหลุยส์ Suarez ทิ้งนะฮะแต่ว่าถ้าติดเนี่ยก็น่าจะตัวเดียวและตัวแรกของเซิร์ฟซะด้วยนะคุณผู้ชมครับก่อนอื่นนี่ผมบอกเลยว่าหลุยส์ Suarez เนี่ยเป็นคนที่แบบว่ายิงค่อนข้างคมมากๆแล้วก็เรื่องรอยสักของเขาเนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ดีตามสมจริงเลยนั่นเองนะครับก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวขอพาทุกท่านไปดู stat ของหลุยส์ Suarez บวก8กันก่อนเลยครับนี่เลยฮะดูไว้เป็นครั้งสุดท้ายนะครับสำหรับการบวก8เพราะว่าอีกสักหน่อยเนี่ยเราจะบวก9แล้วท้ายคลิปเราจะบวก9สำหรับเล่าหลุยส์ Suarez นั่นเองแนะนำว่าอยู่ดูให้จบคลิปนะเพราะว่าคลิปน่าจะมีประมาณ10กว่านาทีไงดูให้จบกันด้วยแล้วกันนะครับก็สำหรับหลุยส์ Suarez เนี่ยเป็นกองหน้าชาวอุรุกวัยนั่นเองครับ FP อยู่ที่22ครับคือเอาง่ายๆคือ Suarez เป็นคนที่รู้สึกว่าน้ำหนักกับส่วนสูงคือสมส่วนสมดุลกันแน่นอนครับแต่ว่าปีนี้เนี่ยถนัดเท้าขวา5เท้าซ้าย4เท่านั้นเองครับแล้วก็ skill move มาที่6ดาวเลยครับผมราคาอยู่ที่ประมาณ100,000 ล้านนะตีกลมๆประมาณ100,000 ล้านเองสำหรับหลุยส์ Suarez นะครับแล้วก็นิสัยที่ได้มานี่โอ้โหมี finishing shot คือเกี่ยวกับการเลี้ยงบอลทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็หลุยส์ Suarez แนะนำว่าให้ใส่เป็นไซเรนตัวนี้มาด้วยนะครับเพิ่มการแทรกซึมพื้นที่นั่นเองในการหาแนวรุกนั่นเองนะคุณผู้ชมครับก่อนอื่นเนี่ยผมขออนุญาตนะถ้าติดบวก9มาเนี่ยขออนุญาตนะ stat 129มาแต่มันก็ อาจจะยากอยู่เหมือนกันนะแต่ไม่เป็นไรครับคือหลุยส์ Suarez เนี่ยจุดเด่นของเขาคือการมุดกับการไปกับบอลนี่เป็นคนที่เสียบอลยากมากๆผมย้ำเลยเป็นคนที่เสียบอลยากมากๆแล้วก็เป็นคนที่มีปฏิกิริยาดีที่สุดละมั้งในความคิดผมนะที่ผมเล่นมารู้สึกว่า เราชอบส่วนตัวด้วยนะครับก็ย้ำว่าเป็นการส่วนตัวนั่นเองครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับคือขอให้ติดบวก9แล้วกันนะเพราะว่าเอาจริงคือเป็นลูกรักได้เลยนะครับเนี่ยคุณผู้ชมครับยังไงก็เนี่ยติดตามไฮไลท์ที่มีอยู่เลยแล้วกันแล้วส่วนจะตีบวก9จะติดไหมเดี๋ยวตามไปดูที่ด้านในเลยครับยินดีที่ไม่เฮ้ยยินดีต้อนรับดีโหจะมายินดีแหมช่วงนี้อินพี่แหลมไปหน่อยนะฮะกนกเว้ยโอเคครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ไฮไลท์ของหลุยส์ Suarez MC บวก8นี่ก็เป็นเพชฌฆาตฟันเหยินของ liverpool ในอดีตก็ถามว่าอยู่ในช่วงยุคประมาณปี 2000 นิดๆละกันนะคุณผู้ชมครับสำหรับใครที่เป็นแฟนหงแฟนอาแจกหรือว่าแฟนบาร์ซ่าหรือแอตมาดริดเนี่ยไม่ควรพลาดคลิปนี้นั่นเองครับก็จะมารีวิวแบบว่า แทบจะ 100% เลยนะว่าหลุยส์ซัวเรสทำอะไรได้บ้างทำอะไรไม่ได้บ้างนั่นเองครับแล้วก็ทุกอย่างในคลิปเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะเองเหมาะประจวบเหมาะกับฝีมืออันกากของผมด้วยนะคุณผู้ชมครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้เป็นกำลังใจด้วยแล้วกันคลิปนี้ก็โอ้ยขอบคุณจริงๆครับวันนี้ก็ 4,000 กว่า sub ก็เดี๋ยวเดินหน้าไปให้มันถึง 5,000 sub แล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับท้ายคลิปเนี่ยจะมีตีบวก9ด้วยแนะนำว่าอย่าเพิ่งออกจากนี้ไปไหนนะแนะนำเลยนะฮะโอเคเราพูดถึงข้อดีข้อเสียของหลุยส์ซัวเรสกันบ้างครับข้อเสียของหลุยส์ซัวเรสเอาข้อเสียก่อนเลยแล้วกันครับสำหรับหลุยส์ซัวเรสข้อเสียเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องเท้าซ้ายเพราะว่าเท้าซ้ายถนัดแค่4เท่านั้นเองครับแต่ว่าถ้าใครที่แบบว่าใช้ซัวเรสอย่างแบบว่าช่ำชองในเท้าซ้ายก็ถือว่าไม่มีปัญหาเลยนะครับคือหลุยส์ซัวเรสเนี่ยถ้ามีหลายๆคนถามว่าสไตล์มันจะใกล้ๆกับตัวไหนผมแนะนำเลยนะครับว่าหลุยส์ซัวเรสกับเบนเซม่าเนี่ยคือสไตล์เดียวกันอารมณ์เหมือนกับเบนเซม่าที่เล่นหน้าเป้านะประมาณนี้นะเพราะหลุยส์ซัวเรสกับเบนเซม่าเนี่ยอารมณ์แบบว่าเล่นง่ายเลยนะครับแล้วหลังๆมาเนี่ยมีคนแบบว่าจับหลุยส์ซัวเรสไปเล่นก็ค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะคนส่วนมากก็จะใช้เป็น
Okay.
22ty นะครับแต่ว่าถ้าผมแนะนำจริงๆเนี่ยที่ผมเคยแบบว่าลองกับมือมาผมแนะนำเป็นปี BTB นะรู้สึกมันเข้ามือมากนะฮะแต่ปีแคปนี่ผมแนะนำว่าตัดทิ้งได้เลยนะฮะถูกชนนิดเดียวนี่ปลิวแล้วนะเหมือนกับคนที่ไม่มีความแข็งแกร่งนะสำหรับปีแคปนั่นเองครับผู้ชมครับอันนี้ก็อย่างที่บอกคือเป็นความรู้สึกส่วนตัวล้วนๆนั่นเองครับส่วนข้อดีสำหรับหลุยส์ซัวเรสนี่เป็นคนที่ยิงได้ทุกรูปแบบและเป็นคนที่เสียบอลยากมากๆครับนี่เป็นข้อดีที่แบบว่าเห็นได้ชัดในซัวเรสแทบจะทุกปีเลยนะครับแล้วก็แนะนำนะเล่นหลุยส์ซัวเรสเนี่ยโอ้โหลองยิงแบบนี้ดูแล้วกันนะ ลูกพรสวรรค์ของหลุยส์ซัวเรสจะมีค่อนข้างเยอะเลยนะผู้ชมครับแล้วก็แนะนำว่าเล่นหลุยส์ซัวเรสเนี่ย ให้ใส่นิสัยไซเรนไปด้วยแล้วกันครับมันจะแทรกซึมพื้นที่คู่แข่งนั่นเองครับแล้วก็หลุยส์ซัวเรสควรจะใส่นิสัยที่มันมีแบบว่ายิงความคมในกรอบเขตโทษนั่นเองครับผมบอกเลยว่าหลุยส์ซัวเรสไม่พลาดแน่นอนครับถ้าหลุดไปในกรอบเขตโทษนั่นเองครับแล้วเป็นคนที่หาช่องดีแล้วค่อนข้างที่จะแข็งด้วยนะครับในไฮไลท์นี้จะมีให้ดูเลยว่าการเบียดของหลุยส์ซัวเรสเนี่ยเป็นเยี่ยงไรนะครับแล้วมาดูลูกนี้ฮะล็อกไปหนึ่งทีโอ้โหดูความผิวล็อกไปหนึ่งทีดูว่ายิงฮะคือปกติเนี่ยมันต้องยิงเท้าขวาแต่ซัวเรสแม่งคึงมาเข้าเท้าซ้ายแล้วก็ยิงเข้าไปนะคุณผู้ชมครับนี่แหละคือเอาง่ายๆคือลูกพิสดารมันจะมีค่อนข้างเยอะเลยแล้วเป็นตัวหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าผมเล่นเข้ามือมากเลยนะสำหรับหลุยส์ซัวเรสนะดูฮะแล้วดูลูกปั่นเท้าซ้ายครับคุณผู้ชมดูดิ คือต้องบอกกันว่าใครที่จะเล่นหลุยส์ซัวเรสหรือกำลังคิดว่าจะซื้อเนี่ยคลิปนี้มีประโยชน์แน่นอนครับลองพิจารณาดูแล้วกันไม่มากก็น้อยขอให้ได้เป็นประโยชน์นิดนึงก็ยังดีครับสำหรับเท้าซ้ายของหลุยส์ซัวเรสไม่แนะนำนะครับที่แบบว่าจะไปยิงแบบจ่อๆแบบเบาๆหรือไม่แนะนำใส่ไปเต็มที่แล้วหลุยส์ซัวเรสนะแล้วมาดูว่าเท้าซ้ายหลุยส์ซัวเรสครับนี่แนะนำว่าถ้ายิงเท้าซ้ายแบบว่ายังไม่ค่อย professional เนี่ยแนะนำว่ากดแบบว่ายิงแบบลูกปั่นเท้าซ้ายเลยจะเป็นประมาณนี้คุณผู้ชมเห็นไหมมันจะยิงลูกพิสดารให้เราเองนะนี่คือไหนเห็นไหมคือถ้ามุมไหนเนี่ยถ้าแบบว่ากองหลังเขาไม่ได้วิ่งเข้ามาระหว่างตัวของหลุยส์ซัวเรสผมบอกเลยว่ากินซัวเรสยากแน่นอนครับเพราะว่าหลุยส์ซัวเรสค่อนข้างที่จะฟันเหยินนะกินเขายากนะอะไรเหรอเฮ้ยฟันเหยินนะโอ้มั่วแล้วมา ก็สำหรับลูกปงลูกปั่นอะไรในกรอบเขตโทษแนะนำเลยครับลองไปฝึกเขาสัก 3-4 แมตช์ผมบอกแล้วเป็นนักเตะที่เข้ามืออีกคนหนึ่งที่แบบว่าโดนมองข้ามค่อนข้างเยอะแล้วดูลายวิ่งดูฮะ จะเอาตัวเองไปยืนอยู่ในตำแหน่งที่เพื่อนคอย assist หรือส่งมาให้ได้ง่ายๆนั่นเองครับผู้ชมครับสำหรับหลุยส์ ซัวเรสนะครับค่าตัวเอาจริงคือแต่ก่อนนะมันแพงนะ200,000 กว่าล้านแต่ตอนนี้ทุกวันนี้เนี่ยมันเหลืออยู่ประมาณ 7-8 หมื่นเท่านั้นเองนะผู้ชมครับก็แนะนำว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่คุ้มค่าคุ้มราคาสำหรับใครที่กำลังคิดว่าจะซื้อมาลองเล่นนะครับสำหรับหลุยส์ ซัวเรสนั่นเองครับ เดี๋ยวพูดถึงไฮไลท์กันบ้างครับเพราะว่าเมื่อกี้ลองอธิบายสรรพคุณมันเป็นที่เรียบร้อยนั่นเองครับมาดูคืออยากให้ดูคลิปนี้เนี่ยบางทีอาจจะแบบยิงไม่คงไม่เข้าแต่ว่าอยากให้ดูรายการวิ่งกับ AI ของหลุยส์ ซัวเรสนะครับเนี่ยแบบเนี้ยคือลูกนี้ผมบอกเลยว่าถ้าเป็นนักเตะที่ยิงไม่แรงหรือยิงไม่คมเนี่ยลูกนี้ยิงไงติดเซฟเดี๋ยวมีลูกไฮไลท์ต่อไปให้ดูแน่นอนครับจะเป็นประมาณนี้นะฮะถ้าลูกไหนแบบว่านักเตะยิงไม่คมเนี่ยแบบเนี้ยเนี่ยอารมณ์เดียวกันเลยไหมจะยิงไม่เข้าแน่นอนครับคือต้องบอกเลยว่าไอ้ลูกเมื่อกี้เนี่ยถือว่าซัวเรสทำได้ดีมากนะคุณผู้ชมครับแนะนำนะครับถ้าใครแบบว่าจบสกอร์ไม่คมหรือว่าหาช่องไม่ได้เล่นไม่ค่อยดีเนี่ยแนะนำแล้วเอาหลุยส์ ซัวเรสไปไว้ในทีมได้เลยนะครับแล้วก็พลังแฝงที่เห็นได้ชัดก็คือ driver นะครับเป็นคนขับรถนะครับไม่ใช่นะฮะเป็นแบบว่าพุ่งล้มนั่นเองครับผู้ชมครับอารมณ์เหมือนตัวจริงเลยนะครับผู้ชมครับแล้วมาดูว่าลูกนี้ช็อกกันทั้งไลครับจ่อๆฮะเปี้ยง <laughs> โอ้ช็อกกันทั้งไลต้องดูภาพช้าจ่อๆหลุยส์ ซัวเรสยิงออกฮะโอ้เย็ดเป็ดยิงออกยากกว่ายิงเข้าซัวเรสเรื่องที่จะทำเรื่องยากนะผู้ชมครับแหมก็เข้าใจได้ครับเพราะยิงง่ายๆมันก็ต้องมีอยู่แล้วนะฮะนี่โมไปอีกครับก็คือคลิปนี้เนี่ยคืออยากให้รู้ว่าซัวเรสเนี่ยถามว่ามันมีข้อดีไหมทุกตัวเนี่ยมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียคือในคลิปนี้ผมก็จะพยายามตัดทั้งแบบว่าลูกที่มันยิงไม่ได้ลูกทั้งยิงได้คืออยากให้รู้ว่าซัวเรสแบบว่ายิงแบบไหนได้บ้างดีกว่าแล้วกันครับผู้ชมครับคลิปนี้ก็ถือว่าทำได้ดีครับแล้วก็ซัวเรสเนี่ยลืมบอกเป็นอีกหนึ่งตัวที่ค่อนข้างที่จะกระโดดค่อนข้างได้สูงมากๆแล้วก็รู้สึกว่าเป็นตัวที่เทค่อนข้างได้เปรียบเลยผู้ชมครับแล้วพอพูดถึงเรื่องนี้นะครับไม่พูดไม่ได้ครับหลังๆมาเนี่ยคนแบบว่าจะเริ่มแบบว่าขยับประตูกันมากขึ้นนั่นเองนะผู้ชมครับแล้วหลังๆมาผมก็แบบว่าบางทีหลุดไปเราไม่รู้จะยิงไปทางไหนแล้วแบบว่ามันเป็นเหมือนการอ่านใจกับผู้รักษาประตูนะบางคนแบบว่าเขาดักเราอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วมาดูซัวเรสครับไม่ต้องแต่งเยอะเราซัดไปเลยครับดูฮะนี่เท้าซ้ายนะครับ คือผมแนะนำว่าถ้าจะเล่นซัวเรสแล้วใช้ยิงเท้าซ้ายเนี่ยพยายามแตะบอลไม่ต้องเยอะถ้าแตะบอลเยอะมันจะยิงทำให้ความพลังการยิงของซัวเรสเท้าซ้ายค่อนข้างเบานะครับแนะนำว่าแตะสักจังหวะหนึ่งแล้วยิงไปเลยครับเท้าซ้ายจะทำได้ดีมากๆครับหมาละเตโอนันเดสครับฝากไปที่เกลสันมาตินเกลสันมาตินก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่มีความเร็วนะผู้ชมครับคือผมอยากจะมีคนถามว่าเอ๊พี่แล้วหลุยส์ซัวเรสตอนอยู่บาร์ซ่ากับ liverpool เนี่ยอันไหนมันเก่งกว่ากันนะครับอันนี้ผมต้องพูดแบบว่าไม่อวยในฐานะผมเป็นแฟนหงนะผมรู้สึกว่าตอนที่ซัวเรสอยู่บาร์ซ่าเนี่ยมันมีคนคอยปั้นซัวเรสตลอดอินเนต้าหรือพวกอะไรอย่างเงี้ยแต่ก่อนเนี่ยคือ สามประสาน MSN นะคุณผู้ชมคิดดูดิมันมีตัวจงตัวจ่ายอยู่แล้วนะครับแต่พอมัน liverpool เนี่ยตัวจ่ายบอลจริงๆเขานี่มีแค่สตีเวนเจอราร์ดคนเดียวนั่นเองนะคุณผู้ชมครับก็เป็นประมาณนี้ผมเรารู้สึกว่าตอนที่อยู่ liverpool เนี่ยหลุยส์ซัวเรสรู้สึกว่าจะทุ่มเทแล้วก็ หาช่องหรืออะไรทำให้เพื่อนเล่นง่ายได้ดีกว่าแต่ถามว่าทุ่มเทไหมมันทุ่มเทอยู่แล้วแหละอยู่บาร์ซ่ามันก็ทุ่มเทนะคุณผู้ชมครับคือเป็นอีกหนึ่งคนที่แบบว่ารักสโมสรค่อนข้างมากเลยนะครับแบบว่าตอนนี้ไปอยู่กับแอตเลติโกมาดริดก็ รู้สึกว่าก็จะโดน drop ๆสักนิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับหลุยส์ซัวเรสก็เป็นกำลังใจให้เทพเย็นคนนี้ด้วยแล้วกันครับเป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมค่อนข้างชื่นชอบเลยนะฮะเอามาดูพี่หลุยยิงไปนะฮะ เนี่ยคือเอาจริงเนี่ยหลุยส์ซัวเรสยิงลูกมุมบงมุมบักไม่มีปัญหาลูกบงลูกบักมุมปั่นหรืออะไรเงี้ยซัวเรสทำได้ดีอยู่แล้วครับอาจจะทำไม่ดีแค่แบบว่าเท้าซ้ายแล้วกันครับถือว่าอาจจะเป็นข้อเสียเล็กๆน้อยๆแล้วกันก็ถือว่าคุ้มค่าตัวแน่นอนครับในเมื่อแบบว่าเป็นตัวที่หาช่องดีอารมณ์เบนเซม่าเลยอ่ะพูดตรงๆครับอารมณ์เบนเซม่าแต่ยืนหน้าเป้านั่นเองคุณผู้ชมครับหรือใครที่แบบว่ากำลังเล่นซัวเรสแล้วแบบเอ้ยพี่มันต้องเล่นแบบนั้นแบบเนี้ยลองคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ดูแล้วกันครับมีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนี่ยก็อยากรู้เหมือนกันว่าผมอาจจะเล่นผิดวิธีหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ไงก็ลองคอมเมนต์คุยกันได้ครับผมมิตรภาพเริ่มต้นจากการทักทายหรือการคอมเมนต์นั่นเองนะครับแล้วก็ช่วงนี้ผมก็ไลฟ์สดทุกวันเลยนะคุณผู้ชมครับเนี่ยก็ฝากกดกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันเพราะว่าบางทีถ้าไม่กดกระดิ่งเนี่ยไม่รู้เลยนะว่าผมจะไลฟ์ตอนไหนมันจะไม่แจ้งเตือนนั่นเองนะคุณผู้ชมครับเนี่ยก็ฝากกดไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวช่วงท้ายคลิปเนี่ยจะมีการตีบวก9ด้วยคุณผู้ชมครับแหมบวก8มันยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เราต้องตีบวก9นั่นเองครับก็คลิปนี้ก็เป็นไอเดียของผมเองแล้วกันก็ขอครูเสียปันด้วยนะ donate มาให้ตีบวก9นั่นเองนะฮะคุณผู้ชมครับก็สำหรับใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์กันหน่อยละกันละครับเดี๋ยวพาไปดูที่บวก9หรือ Suarez MC กันได้เลยครับ เอาละครับหลังจากที่เราแบบว่าได้ดูรีวิวสำหรับเจ้าหลุยส์ซัวเรสไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับบวก8นะครับก็ถือว่ามันเก่งแต่ว่าเราต้องบวก9นะฮะ เรามีเคล็ดลับคือนี่เราต้องใส่หมวกนี่กันแตกไว้นี่สำหรับหลุยส์ซัวเรสเดี๋ยวใส่ก่อนคือ มันติดแน่ครับเดี๋ยวมาฮะหลุยส์ซัวเรสหน่อยดิ กดเมาส์หายฮะเมาส์หายฮะ เมาส์หายฮะ นักเตะพยักหน้าครับนักเตะพยักหน้าครับผม มาครับดอกนี้ ไปฮะ ซัวเรส ปุ๊ โอ้ ไอ้เหี้ย อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ โอ้ โรแบร์คาร์เตอร์ มันติดง่ายซะที่ไหนล่ะเฮ้ยโอ้โห ไม่มีเหี้ยอะไรเลยใส่มาร้อนก็ร้อนหายใจไม่ออกด้วยกูจังหวะนี้ เฟยบอก หายใจไม่ออกด้วยเนี่ยโอ้โถเอ้ย เซ็งเลยว่ะ